เผยจำนวนเงินที่ฟร้อง ศุภกิจทักไปยืมเพื่อนเอ้ ชุติมา แต่ไม่ได้คืน วันนี้เราจะพาไปเปิดเผยจำนวนเงินที่ฟร้อง ศุภกิจทักไปยืมเพื่อนเอ้ ชุติมา แต่ไม่ได้คืน สุดท้ายฝ่ายหญิงต้องเป็นคนคืนเอง ถือเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกหลังเลิกกันไปสำหรับฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนรุ่นลูกของเอ้ ชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกกันไปได้ย้ายออกจากบ้าน และฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้าน ซึ่งเป็นชื่อของฝ่ายชายเอาไว้ แต่ต่อมาพบว่าทางบ้านและรถยนต์ที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึด ทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อ และนำรถไปหลบซ่อน ไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจ พร้อมด้วยกับคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกว่าเทปนี้เดือดกันสุดๆเลยก็ว่าได้ ต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาแบบไม่ยอม โดยทางด้านแม่ฟร้อง ศุภกิจ เผยสาเหตุลูกชายฟร้อง ศุภกิจเลิกเอ้ ชุติมา เป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงหมดตัว ไม่มีเงิน ทั้งๆที่เคยสัญญาจะเลี้ยงดูลูกชายซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการ หนุ่มกรรชัยได้ถามว่า ฟร้อง พี่ถามจริงๆ ฟร้องเล่นการพนันไหมลูก ซึ่งทางด้านฟร้อง ศุภกิจตอบว่า ไม่เคยเล่นครับ ผมโดนโกง มีคนทักมาชวนร่วมลงทุนปั่นคาบาร่า ผมโอนเงินไปลงทุน เขาบอกจะได้ยอดแล้วถอนได้ ก็โอนให้เขาไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเล่นจริงๆ โดยจำนวนเงินที่ฟร้อง ศุภกิจเสียพนันคาบาร่า โดยเงินที่ทางด้านฟร้อง ศุภกิจเติมเข้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถถอนได้ เป็นเงินทั้งหมดจำนวน แปดแสนสี่หมื่น บาทนอกเหนือจากนี้หนี้พนันบาคาร่า ทางด้านเอ้ ชุติมายังแฉอีกว่า ฟร้อง ศุภกิจทักไปยืมเงินเพื่อนของเธอ เป็นจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้ว เอ้ ชุติมาต้องเอาเงินไปคืนแทน